สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ฝนหยุดตกแล้วเรามาเข้าป่าดูกันนะคะ วันนี้เดินไม่นานนะทุกคนแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพราะดูเหมือนฟ้าครึ้มอีกแล้วเหมือนฝนจะตกมาดูกันนะว่าเมย์จะได้เห็ดกลับบ้านไหมไปข้างในกันเลยค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยอย่างสวยเลยค่ะมา ตัดขานะคะ โอ้ สวยมากค่ะดอกนี้ เห็ดผึ้งหวานหัวแดงนะคะนี่ ได้มาแล้วค่ะ สองดอกค่ะนี่ อีกสองดอกอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะนี่ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ ขายังสวยเลย โอ้โห นี่ค่ะเห็นกันชัดไหม สวยมากเลยค่ะ ตัดขาเลยค่ะโอ้ อันนี้ขายาวโอ้สวยเลยค่ะ เห็นกันชัดเนอะทุกคนดู อย่างสวยเลยค่ะดอกนี้ โอ้สองดอกนี้ขึ้นคู่เลยค่ะทุกคน โอ้โห ออกมาแล้วค่ะดู เราจะตัดยังไง มาดูมาดูมาดูโอ้ ครบเลยค่ะ เอาสองดอกนี้แต่งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวที่เหลือไปแต่งที่บ้านค่ะ ดูการขึ้นของน้อง นี่ค่ะสองดอก โอ้โห ดู ดอกตะมุตะมิมากเลยนะคะเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ ใช้ได้อยู่ค่ะ อีกดอกนึงแล้วค่ะ นี่ดู อย่างอ่อนเลยค่ะอ่ะ นี่ ไซส์เนี้ยกำลังกินเลยค่ะทุกคน ดู ไซส์กำลังอ่อนเลยค่ะ นี่อีกดอกนึงนะ แล้วมีอีกดอกนึงค่ะ เมย์จะเอาแต่ไซส์เล็กๆนะทุกคนดูไซส์ใหญ่ดูค่ะเมย์ไม่เอานะคะเมย์ชอบ ไซส์ประมาณนี้ค่ะเห็ดผึ้งขาลายคือกำลังแกงเลยนะไซส์เนี้ย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ฉ่ำๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ โอ้ใช้ได้เลย อากาศไม่หนาวนะหลังฝนหยุดตก อีกดอกนึงแล้วค่ะ นี่ อย่างสวยเลย ชอบจังเลยอากาศอย่างเงี้ยหลังฝนหยุดตกนะคะ ตอนที่ฝนมันไม่ตกอ่ะมันอบอ้าวนะคะพอมันหยุดตกมันก็คลายร้อนนิดนึงโอ้ดอกนี้สวยอยู่นะคะเห็ดผึ้งหวาน โอ้ ดอกนี้ยังสวยเลยค่ะ ดู โอ้ กรี๊ดสิคะ โอ้โหแน่นปักเลยดอกเนี้ย มีดไม่คมอีกแล้ว นี่ค่ะ ใช้ได้มากและสวยมากเลยค่ะดอกนี้3 ดอกเลยค่ะมา ไล่เก็บ <laughs> โอ้โหสุขใจมาก ดู โอ้แน่นปึก โอ้ หัก <laughs> ดินมันแห้งนะคะฝนน่ะไม่ได้ตกหนักนะทุกคนมันแบบ ตกโปรยๆธรรมดานะคะ4 ดอก สรุปตรงนี้ได้3 ดอก มาตัดขาก็เลยค่ะตัดใส่ตะกร้าตัดใส่ตะกร้าเลยนะ เอ้าทำหัวหลุด <laughs> ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง ดอกนี้ได้แค่หัวนะคะโดนเจ้าที่ตอดขาไป โหเสียงกรอบมากทุกคน ชอบจังเลยเสียงแบบเนี้ย <laughs> นี่ค่ะ ดูดอกนี้ โผล่มาแต่หัวนะ แต่แค่เห็นค่ะ โอ้แน่นด้วยนะ นี่ค่ะ โอ้โห อย่างสวยเลยอะ แน่น ไม่ได้มีดอกเดียวนะจ๊ะนี่อีกดอกนึงค่ะ โอ้โห ถูกใจค่ะถูกใจถูกใจ ตัดขาเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ สวยเลย นี่ค่ะ โอ้ดูดอกนี้สิทุกคน โอ้ย โอ้ขานิ่มๆ โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ยทุกคนขานะโดนเจ้าที่ตอดไปแล้วนะเห็นไหมคะนี่ มาดูดอกนี้ค่ะใช้ได้ไหม อู้ อู้มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อู้ นี่ค่ะ อ้าวใช้ได้นะคะ โอ้ใช้ได้เลยค่ะดอกนี้ สวยเลยค่ะ แข็งด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย ว่าแก่แล้ว ผึ้งขาลายดอกนี้คืออ่อนมากดู ยังสวยเลยค่ะให้ดูเห็นไหมคะไซส์กำลังกินเลยอะ แล้วอ่อนมากดูสิโอ้โห ชอบจังเลยอ่ะ เจอเห็ดผึ้งขาลายไซส์แบบนี้นะคะ นี่ดู ดูดอกนี้ทุกคน <laughs> โอ้ยอย่างอ่อนเลยอ่ะ ให้ดูชัดๆ อ่อนมากทุกคน โอ้ย ไซส์สวย กำลังกินเลยค่ะ และตรงนี้ดู 1 2 แล้วก็เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งนะคะ นี่ โอ้โห ไซส์ที่ตามหาเลย ดูขา นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานอีกดอกนึง โอ้โห ทุกคน เดี๋ยว โอ้โห ดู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 ค่ะ ดู อย่างสวยเลย3ดอก ตัดขาเลยค่ะ โอ้ อ่อนมากดอกนี้ อีกดอกนึงค่ะ ไซส์เนี้ยเมย์จะบอกเลยนะว่าไซส์กำลังแกงทุกคน คนตามหากันมากนะคะ แบบบานกว่านี้หน่อยนึงเขาก็เก็บกันนะคะ แต่ว่าส่วนมากไซส์ประมาณนี้คนจะเก็บกันค่ะ เพราะว่ามันอร่อย บานเกินไปบางทีมันก็แก่นะคะ ถ้ากินแบบอ่อนๆอ่ะ มันจะอร่อยค่ะ โอ้โห ผึ้งหวานดอกนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้ยังสวยเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ เอ้า หักนะ นี่ไซส์นี่กำลังได้ โอ้ดูดอกเนี้ย อยากได้แบบนี้ <laughs> อยากได้ไซส์แบบนี้นะคะทุกคน นี่ดู หมวกส้มเลยแหละดอกเนี้ย อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเมย์เห็นดอกนี้ด้วยนะ แต่ว่าเมย์ว่ามันใหญ่ไปแล้วอ่ะ เมย์จะเอาดอกนี้ค่ะ นี่ ไซส์เนี้ย ที่เมย์ตามหาค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ค่ะ อีกแล้ว โอ้โห ถูกใจค่ะ ถูกใจดอกนี้ ถูกใจเพราะไซส์ที่ต้องการค่ะ น่ารักมาก มาแต่งขาน้องหน่อยนะคะ เอาเฉพาะนิดเดียวพอนะคะ เห็ดผึ้งขาลายอย่าปาดเยอะค่ะ เดี๋ยวก็ดำ เดี๋ยวค่อยไปแต่งที่บ้านอีกทีนึง เล็กยังไงก็เห็นค่ะ หัวขึ้นมาแล้วนี่ โอ้โห โอ้ ไม่ได้แค่เล็กแค่หัวนะทุกคน เดี๋ยวนะ ต้องใช้มีด ให้น้องขึ้นมา โอ้ นี่ค่ะ โอ้โห ไซส์ที่ตามหาไซส์เนี้ยอร่อยมาก ทุกคน ดู โอ้ ป้าดทุกคน อย่างสวยเลยอ่ะ มาดู อือหือ ทุกคน ฝนมันเริ่มลงเม็ดอีกแล้วอะแต่มันไม่ได้ตกแรงตกแบบโปรยๆค่ะทุกคน ดูดอกนี้ สวยมาก อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห อย่างสวยเลยอะ ป๊าด ตัดขาสิคะรออะไร โอ้โห ยังอ่อนเลยทุกคน <laughs> กรี๊ดเลยค่ะเมย์ สองดอกติดเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> เห็นแต่หัว แต่ท่าน นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ยยังอ่อนเลยอ่ะ ดูสิ ดูสิยังอ่อนเลยค่ะนี่ เอาเดี๋ยวนะย่านี่ค่ะ อีกดอกนึงแล้วค่ะโอ้โหแน่นมาก โอ้ยให้ดูความเป็นขา ขึ้นมา เดี๋ยวนะ จะขึ้นมาให้สวยเลย นี่ค่ะ โอ้ โอ้ทุกคนดู เจ้าที่ตอดนะจ๊ะดูดอกนี้จะกินได้ถึงไหน ทุกคน ดอกนี้ได้แค่หมวกนะคะจริงๆด้วยได้แค่หมวกค่ะดอกนี้ มาดูดอกนี้ค่ะดู โอ้โห ป้า สวยค่ะทุกคน มาดูสวยจริงไหมอ้าวสวยจริงด้วยค่ะ เจ้าที่ยังไม่ตอดนะคะดูโอ้โห ร้องโอ้โหเลยค่ะเมย์เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ อีกสองดอกค่ะมีดอกใหญ่กับดอกเล็กเดี๋ยวเมย์จะดึงดอกใหญ่ขึ้นมาก่อนนะ อ่ะ นี่ ดอกใหญ่นี่ไม่รอดนะคะดูนิ่มเลยเอาที่เดิมแล้วมาดูดอกนึง นี่ดอกอยู่นี่ค่ะ โอ้โหทุกคนเอ้ย ดอกนี้ เดี๋ยว ต้องรอดนะถ้าสวยขนาดนี้ เอาโอ้โอ้ขึ้นโอ้โหหัก โอ้ยดอกนี้ได้แค่นี้ค่ะทุกคน ดึงจนหักเลยนะคะแต่ว่ารอดค่ะ โอ้สวยด้วยค่ะทุกคน ดอกนี้ใช่ไหมมาลุ้น อ้าวทุกคน ใช่ด้วยค่ะ ดอกกระจี้ลิดเลยนะคะเห็ดผึ้งหวานดอกนี้ ดูดอกนี้ค่ะโอ้ โอ้มาลุ้น <laughs> มาลุ้น ว้า แก่แล้วค่ะทุกคน <laughs> เอาไว้ที่เดิมนะคะแก่แล้วเมย์ไม่เก็บนะคะปล่อยให้เป็นเชื้อปีต่อไปค่ะแต่ดอกเนี้ยสวยอยู่นะ สองดอกเลยค่ะเห็ดผึ้งขาลาย ไซส์ที่ตามหาโอ้แข็งปักเลยค่ะนี่อีกดอกนึง นี่ค่ะ สองดอกเลย เกือบครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ วันนี้ก็เก็บได้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนเดินยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ฝนลงเม็ดโปรยๆแล้วค่ะ เมย์ก็คิดว่ากลับบ้านดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบค่ะ วันนี้ได้เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ไม่เยอะแต่มีความสุขค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และตามไปดูเมย์ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ทุกคนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้านกัน